Fujifilm X-E ไฟว์ กล้องเล็กสไตล์คลาสสิกเรโทรที่หลายคนรอคอยตอนนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ หลังจากที่รุ่นก่อนนะคะอย่าง X E โฟร์ ค่ะห่างหายไปถึง สี่ ปีนะคะ รุ่นนี้ค่ะจะพิเศษแค่ไหน อัปเกรดอะไรบ้าง คลิปนี้ค่ะพลอยจะมาสรุปให้ฟังชัดๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลเด็ดๆ หรือข่าวสารด่วนแบบฉับไว กด Subscribe ไว้เลยนะคะ แล้วมาอัปเดตไปพร้อมกันค่ะ มาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ คือ unboxing ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่า X E ห้า ค่ะในกล่องเขาเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง เซตที่พลอยได้มานะคะ ก็จะเป็นตัว X E ไฟว์ พร้อมเลนส์ kit X F ยี่สิบสาม มิล f สองจุดแปด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะเห็นเลยว่ากล่องของเขาเนี่ยนะคะ มีการออกแบบใหม่ค่ะ ก็คือเหมือนตัว X Half นะ ตัวกล่องจะเป็นสีขาว โดยปกติเนี่ยกล่องของเขานะคะจะเป็นสีดำนะ ถ้าใครคิดไม่ออกก็คือนี่สามารถตามไปดูมุมซ้ายบนได้นะคะ เราเคยรีวิว Fujifilm X Half ไว้แล้วนะ อย่างแรกนะคะก็คือนี่ค่ะ เจ้าตัว X E ไฟว์ นะคะ ตัวนี้ที่พลอยเลือกมาจะเป็นสี Silver Agent เขาจะมาพร้อมเลนส์ kit แบบนี้ค่ะ ซึ่งเลนส์ kit นะคะนี่ดูสี สีของเขาเนี่ยจะเหมือนสีเครื่องเลยก็คือสี Silver เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ถ้าใครเนี่ยซื้อสีดำนะคะ ตัวเลนส์เนี่ยก็จะมีสีที่เหมือนกันก็คือเป็น black เหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบตเตอรี่ ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส ค่ะ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับตัวกล้อง X Half เลยนะคะ สามารถใช้งานร่วมกันได้ แล้วก็จะมีสายคล้องกล้องแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบถักนะ ไม่ใช่แบบไนลอนเหมือนรุ่นอื่นๆค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมค่ะสำหรับใส่สายคล้องกล้องนะคะทำให้ใช้งานร่วมกันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นอะแดปเตอร์เชื่อมหูฟังค่ะ ซึ่งด้านล่างนะคะเขาจะเป็น Type C นะแบบนี้ ส่วนอันนี้ทุกคนอาจจะงงว่าคืออะไรนะคะ นี่ให้เราพลิกมาด้านหลังแกะมาเขาจะเป็น hood นะคะสำหรับใส่กล้องแบบนี้เลย วัสดุของเขานะคะจะทำจากอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะ พอเสียบกับกล้องมันก็จะสีต่างกันเล็กน้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือฝาปิดเลนส์และฝาปิดกล้องแบบนี้ค่ะ ซึ่งภายในกล่องเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่มีตัวสายชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์ให้ ถ้าใครอยากชาร์จแบตนะคะ แปลว่าเราเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์เสริมร่วมกับสมาร์ทโฟนก็คือสาย Type C ค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้า X E ไฟว์ กันค่ะ กล้องเนี่ยนะคะมีขนาดเล็กกระทัดรัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า คูณ เจ็ดสิบสองจุดเก้า คูณ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักเพียง สี่ร้อยสี่สิบห้ากรัม อันนี้จะไม่รวมเลนส์นะคะ ดีไซน์ของเขานะคะจะเป็น rangefinder สุดคลาสสิกเหนือกาลเวลาค่ะ โดยความพิเศษของเขาคือด้านบนตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะเป็นขึ้นรูปอลูมิเนียมทั้งหมดค่ะ ซึ่งพิเศษกว่ากล้องทั่วๆไปที่ใช้เป็นเพียงแมกนีเซียมเท่านั้น ด้านหน้าเนี่ยนะคะ ตรงด้านนี้จะเห็นว่าเขาจะมี grip มาให้นะคะ ซึ่งตัว X E โฟร์ ค่ะ เขาจะไม่มี grip นะ เขาตัดออกไปแต่ว่าแฟนๆเนี่ยบ่นกันมาเยอะ เขาก็เลยนี่เพิ่มตรงนี้มาให้ค่ะ เป็น grip เล็กๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มใหม่ค่ะ ก็คือ Control Lever นะคะ เขาเนี่ยนะคะจะมีความสามารถในการใช้ ปรับมุมมองภาพนะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้คีย์ต่างๆ ค่ะว่าเขาปรับตั้งค่าอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำคลิปเต็มให้รอติดตามเลยนะคะ ส่วนที่เหลือที่ด้านหน้านะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็น Dial สำหรับปรับตั้งค่านะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนั่นเอง ก็จะเห็นนะคะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเรียบๆแต่หรูหราค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนของกล้องกันบ้างนะคะ จะเห็นว่าโลโก้ Fujifilm X E ห้า อันนี้เนี่ยนะคะ เขาย้ายค่ะมาอยู่ด้านบน โดยปกติแล้วกล้องรุ่นก่อนๆค่ะ เขาจะมีโลโก้อยู่ที่ด้านหน้านะคะ แต่รุ่นนี้คือพิเศษก็คือขยับมาอยู่ด้านนี้แล้วค่ะ พิเศษเฉพาะรุ่นนี้เลยนะคะ ด้านนี้จะเป็น Film Simulation Dial ค่ะ ที่โดยปกติแล้วนะคะ รุ่นก่อนๆหน้านี้เนี่ย เขาจะเป็น Film Simulation Dial แบบใหญ่อะค่ะ แต่รุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาเนี่ยคะปรับให้มีขนาดเล็กลง แล้วก็ฝังเข้าไปในตัวเครื่องด้วยค่ะ ตอนใช้งานนะคะก็จะมีตัวเลือกให้เราทั้งหมด สิบ รูปแบบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถ custom เองได้ค่ะในส่วนของ เอฟ เอส วัน ทู ที นั่นเองค่ะ ส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็น Hot Shoe แบบนี้ค่ะ ให้เราสามารถติดตั้งพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆได้เลยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น Dial ค่ะสำหรับปรับ Speed Shutter นะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Dial สำหรับปรับ อี วี อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มกดชัตเตอร์ สวิตช์เปิดปิด แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะมีปุ่มฟังก์ชันทางลัดให้ใช้งานด้วยตรงด้านนี้ค่ะ ทุกอย่างนะคะก็จะปรับตั้งค่าแบบ mechanic ค่ะ ก็คือปรับตั้งค่านอกตัวกล้องนะคะ ไม่ต้องเข้าเมนูไปปรับตั้งค่าเพิ่มให้วุ่นวายค่ะ มาต่อกันที่ส่วนด้านหลังกันบ้างนะคะ หน้าจอที่เขาให้มาค่ะมีขนาด สาม นิ้ว สามารถปรับเงยก้มหรือว่าเซลฟี่ได้นะคะ แต่ว่าหน้าจอของเขาค่ะ มีความย้อนยุคหน่อยๆ เพราะว่าไม่สามารถพับเก็บได้ ข้อควรระวังเลยคือจะทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยเขาเป็นรอยค่อนข้างง่ายค่ะ แนะนำว่าให้ติดฟิล์มนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นช่องมองภาพแบบ อี วี เอฟ ค่ะ ซึ่งจะไม่เหมือนกล้อง Rangefinder อื่นๆนะคะ ที่เขาใช้แบบ Optical นั่นเองค่ะ ที่ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ค่ะมาให้แบบนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็น Dial สำหรับปรับ Film Simulation ที่เราได้ปรับให้ดูเมื่อสักครู่ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มสำหรับโหมดถ่ายภาพหรือว่า Delete ปุ่มแสดงภาพนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม เอ อี Lock และ เอ เอฟ Lock นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมี Dial ส่วนที่สองค่ะสำหรับปรับการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็ด้านนี้นะคะเขาก็จะมีปุ่ม Quick Menu มาให้แบบนี้ แล้วก็สังเกตกันดีๆนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะมีไฟแสดงสถานะแบบนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นจอยสติ๊กนะคะ ให้เราเลือกใช้งาน ส่วนอันนี้เป็นเมนูและปุ่มโอเคนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Display Back จะสังเกตเลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะไม่มีปุ่มทิศทางมาให้ค่ะ ซึ่งให้เราเนี่ยใช้เป็นแบบจอยสติ๊กแทนนั่นเอง ที่ด้านล่างนะคะเขาก็จะมีนี่ค่ะ สกรูนะคะสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมขาตั้งต่างๆค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นตัวลำโพง แล้วก็ที่พิเศษค่ะคือนี่เลย ปุ่มบลูทูธนะคะ ไว้เชื่อมต่อได้แบบรวดเร็วทันใจนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ นี่จะเป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่แล้วก็ เอส ดี card ค่ะ มาดูกันที่ด้านซ้ายของตัวกล้องนะคะ เขาเอากลับมาแล้วนะคะ สวิตช์โฟกัสแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็น dial สำหรับปรับค่าสายตา จะเป็นพอร์ตต่างๆนะคะ ที่มีมาให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นช่องต่อไมค์ Type C แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ ให้เลือกใช้งานได้เลย มาดูที่ส่วนของเมนูกันบ้างค่ะ สังเกตนะคะ หน้าจอ Info ต่างๆ เนี่ยก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ X Series ค่ะ ก็คือเหมือนเดิมเดะเลยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร แล้วก็ส่วน Quick Menu เนี่ยนะคะ เขาก็มีหน้าตาสไตล์คลาสสิกเหมือนเดิม สามารถปรับตั้งค่าได้เลยค่ะจากตรงนี้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ที่ทุกคนรอคอยกันว่าเมนูเนี่ยสามารถเข้าปรับตั้งค่าด้วยการทัชสกรีนได้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ได้ค่ะทุกคนก็คือยังต้องใช้ปุ่มกันเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันที่เลนส์ใหม่ของเขากันบ้างนะคะ ก็คือ เอ็กซ์ เอฟ ยี่สิบสาม มิล เอฟ สองจุดแปด หน้าฟิลเตอร์เลนส์ของเขานะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าภายในกล่องเขาจะมี hood มาให้นะคะ เราก็สามารถใช้งานได้เลยแบบนี้ ตอนใส่ hood นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตอนเลนส์นะคะ เขาจะมีวงแหวนมาให้สองวงค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยวงแหวนโฟกัสอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นวงแหวนปรับค่า F ค่ะ ซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถแบบหมุนได้ทันทีแบบนี้นะ เราต้องกดอันนี้ก่อนค่ะ เพื่อให้หมุนได้แบบนี้นะ เขาจะเป็นแบบคลิกด้วยก็คือจะมีเสียง อย่างที่บอกนะคะว่า X E ไฟว์ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมเลนส์แพนเค้กรุ่นใหม่ เอ็กซ์ เอฟ ยี่สิบสาม มิล เอฟ สองจุดแปด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ที่ทั้งบางเบาและกันละอองน้ำด้วยนะคะ ซึ่งจะเหมือนกับตอนที่ เอ็กซ์ เอฟ ยี่สิบเจ็ด มิล เอฟ สองจุดแปด เปิดตัวมาพร้อมกับ เอ็กซ์ อี โฟร์ ค่ะ ใครเนี่ยนะคะที่ชอบเลนส์เล็กๆแบบนี้ หรือว่ามีเลนส์ฟูจิในดวงใจรุ่นไหนเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ Fuji X E ไฟว์ ค่ะ คือกล้องที่คงความคลาสสิกเหมือนเดิม แต่ยกระดับด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็นเซอร์ สี่สิบ ล้านพิกเซล ระบบโฟกัสแบบ เอ ไอ กันสั่นในบอดี้ หรือแม้กระทั่ง Film Simulation Dial ค่ะ ที่ใส่มาให้แบบเดียวกับรุ่นยอดนิยม ทุกอย่างเนี่ยนะคะ รวมอยู่ในบอดี้เล็กกระทัดรัดที่พกพาง่ายสุดๆ ใครกำลังเล็งกล้องที่เล็กเบาแต่สเปคจัดเต็มนะคะ ใช้งานได้ทั้งถ่ายเล่น ถ่ายจริง และยังคงเอกลักษณ์แบบฟูจิไว้ครบถ้วนนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เขาดูเลยค่ะ พลอยบอกเลยว่า Fuji X E ไฟว์ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปรีวิวเต็ม Fujifilm X E ไฟว์ บ๊ายบาย